เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 27 สิงหาคมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์3-2 ในเกมลีกนัดที่ 3 เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ต้องบอกว่าเป็น 3 แต้มที่กระอักกระอ่วนอย่างมากนะครับในเกมนี้ทั้งเรื่องของอาการบาดเจ็บทั้งเรื่องของฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีม จะให้เชียร์กันแบบสบายใจไม่ได้เลยครับสำหรับฟอร์มของทีมณเวลานี้ แต่ก็ถือว่ายังดีนะครับที่สามารถ comeback กลับมาได้หลังจากโดนนำไป 2 ประตูในช่วง 4 นาทีแรก อย่างไรก็ตามกับสิ่งที่น่ากังวลมันก็ยังคงไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะครับทั้งเรื่องของรูปแบบการเล่น เรื่องของทีมเวิร์กและโดยเฉพาะกับจังหวะเข้าทำนะครับที่ก็ยังดูไม่ค่อยเข้าใจกันมากสักเท่าไหร่ ระหว่างบรูโน่ ฟ r นันเดสหรือว่าคริสเตียน เอริกเซนที่จะเล่นร่วมกับบรรดาแผงแนวรุกของเราครับเรามาดู line up ตัวจริงของทีมในเกมนี้กันก่อนนะครับซึ่งมาในแผน 4-2-3-1 แนวทวารเป็นอังเดรโอนาน่าสีกองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นอารอนวานบิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นเดียโกดาโลคู่เซนเตอร์ลิซันโดรมาร์ติเนสกับราฟาเอลวารานสองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับคาเซมิโร่กับคริสเตียนเอริกเซน3ตัวรุกทางซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดทางขวาเป็นแอนโทนีและบรูโน่ ฟ r นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับวันนี้ใช้งานอองโตนี่มาซิยานสำหรับเกมนี้ในช่วงครึ่งแรกต้องบอกว่าทีมเสียประตูเร็วมากเลยนะครับตั้งแต่ 2 นาทีแรกโดยเริ่มจากจังหวะที่เราได้ลูกเตะมุมแต่ก็โดนสวนกลับขึ้นมา และก็เป็นไตโวอาวูเนยี่กองหน้าของฟอเรสต์ชิงมงเอาชนะวานบิซาก้าก่อนจะตะบึงขึ้นมาความเร็วเอาชนะทั้งแรดฟอร์ดและก็แอนโทนีก่อนจะยิงผ่านมืออังเดรโอนาน่าเข้าไปอย่างง่ายดายฟอเรสต์บุกนำ1-0 ตั้งแต่ช่วง 2 นาทีแรกปีศาจแดงยังคงเมาหมัดไม่หายนะครับอีก 2 นาทีต่อมาเสียประตูที่ 2 อีกแล้วครับโดยเริ่มจากจังหวะลูกฟรีคิกทางกลับขวาซึ่งเป็นมอร์แกนกิฟส์ไว้ที่เปิดบอลเข้ามาแล้วก็เป็นลิซันโดรมาร์ติเนสมงสกัดบอลเฉียวๆบอลกลับไปเข้าหัววิลลี่โบลี่กองหลังฟอเรสต์ที่ยืนอยู่เฉยๆตรงตาข่ายไปเลยครับฟอเรสต์บุกขึ้นนำ2-0 หลังจากโดนนำแบบนี้ครับกองทัพปีศาจแดงของเราก็เร่งเครื่องอย่างหนักและก็บุกแบบ one way ก่อนจะมาได้ประตูไล่มาเป็น 2-1 เร็วเลยนะครับที่ 17 จากคริสเตียนเอริกเซนโดยเริ่มจากจังหวะมาคัสแรดฟอร์ดลากหนีแซดอาริเยทางกลาบซ้ายก่อนจะเปิดยัดเข้ามาในกรอบ6หลาแล้วก็เป็นเอริกเซนครับตวัดด้วยขวาเข้าไปแมนยูไนเต็ดไล่มาเป็น 2-1 และก็จบครึ่งแรกที่สกอร์นี้เริ่มเกมมาในช่วงครึ่งหลังแมนยูไนเต็ดตามตีเสมอเร็วเลยนะครับใน 52 เดี๋ยวเริ่มจากจังหวะลูกฟรีคิกที่บรูโน่ไหลไปให้กับแรดฟอร์ดนะครับก่อนแรดฟอร์ดจะโยนกลับมาให้กับบรูโน่และบรูโน่ก็มงตั้งมาให้กับคาเซมิโร่ได้หัวโล่งๆครับปีศาจแดงตามตีเสมอทัพเจ้าป่าเป็น 2-2 หลังจากนั้นแมนยูไนเต็ดก็ยังคงบุกอย่างหนักนะครับก่อนที่ทัพเจ้าป่าฟอเรสต์จะมาเหลือ 10 คนโดยเป็นโจวารอกองหลังกัปตันทีมที่โดนใบแดงและในที่สุดครับนี้ 75 แมนยูไนเต็ดก็มาได้ประตูขึ้นนำเป็น 3-2 จากจังหวะลูกจุดโทษแล้วก็เป็นบรูโน่ ฟ r นันเดสสังหารแบบเฉียบขาดมากๆทว่าหลังจากขึ้นนำ3-2 แล้วก็ตัวผู้เล่นฟอเรสต์เหลือ 10 คนนะครับแต่ก็เป็นนางทัพเจ้าป่านะได้บุกมากกว่าด้วยซ้ำในช่วงที่เหลือแต่ก็ยังโชคดีครับที่บอลได้แค่เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาก่อนสุดท้ายแล้วจบเกม แมนยูไนเต็ดจะเอาชนะฟอเรสต์ไปได้ 3-2 คว้า 3 แต้มนี้ได้สำเร็จ และจากตารางคะแนนในตอนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราก็อยู่ที่ 6 โดยแข่งไป 3 เกมมีอยู่ 6 แต้ม ซึ่งในเกมคืนนี้ครับยังเหลืออีก 3 คู่ได้แก่เบอร์ลี่เปิดบ้านเจอกับวิลล่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้และก็นิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับเรามาต่อกันที่ประเด็นร้อนหลังเกมแมตช์นี้กันบ้างนะครับเริ่มกันที่ประเด็นแรกเป็นเกมที่เปลี่ยนไปด้วยความผิดพลาดตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นเกมต้องบอกว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าจะมีการยิงประตูมากถึง 5 ประตูด้วยกัน แต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่ไม่ได้มีคุณภาพสักเท่าไหร่นัก เนื่องจากว่าทั้ง2ทีมมีข้อผิดพลาดเต็มไปหมดโดยในฝั่งทัพปีศาจแดงเรานั้นต้องบอกว่าใครที่เปิดดูช้าน่ะต้องตกใจอย่างแน่นอนครับ เนื่องจากว่า4 นาทีแรกโดนไปแล้ว 2 ประตู ซึ่งทั้ง 2 ประตูนะครับก็มาจากความผิดพลาดในเกมรับของเราทั้งหมดแต่ก็ยังดีนะครับที่คู่แข่งของเราวันนี้เป็น Nottingham Forest ไม่งั้นต้องบอกว่ารอดยากอย่างแน่นอนครับหากโดน 2 เม็ดตั้งแต่เริ่มต้นเกมแบบนี้นอกจากนี้ครับกับการที่ทีมเสีย 2 ประตูให้กับ Forest ตั้งแต่ช่วงต้นเกมแบบนี้นี่คือสถิติใหม่เลยนะครับของพรีเมียร์ลีกและก็สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราด้วยกับการเสีย 2 ประตูภายในเวลาแค่ 3 นาทีกับอีก 47 วินาทีตั้งแต่เริ่มต้นเกมครับมากันที่ประเด็นที่ 2 นะครับใบแดงและจุดโทษช่วยเราได้ 3 แต้มอย่างแท้จริงถึงแม้ว่าในช่วงที่เราตามตีเสมอได้เป็น 2-2 นั้นรูปเกมของเราจะดีกว่าแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการได้ลูกจุดโทษและก็ใบแดงของโจบอรอกองหลังของฟอเรสต์นั้นมีส่วนสำคัญอย่างมากครับที่ทำให้เราคว้า 3 แต้มได้ในเกมนี้เพราะหากว่าทัพเจ้าป่าเหลือ 11 คนเท่ากันก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่เราจะมายิงประตูชัยได้และที่สำคัญตอนที่เราเหลือ 11 คนและฟอเรสต์เหลือ 10 คนน่ะทัพเจ้าป่าน่ะมีโอกาสบุกมากกว่าเราซะอีกครับในช่วงท้ายเกมและก็ต้องบอกว่าเจียนอยู่เจียนไปหลายช็อตเช่นกันนะครับในช่วงท้ายเกมมากันที่ประเด็นที่ 3 ครับทีมต้องการตัวราสมุสฮอยลุนอย่างมากในเกมนัดต่อไปจากในช่วง 3 เกมที่ผ่านมานะครับทีมยิงได้ 4 ประตูและจาก 4 ประตูนั้นมาจากราฟาเอลวารานซึ่งเป็นกองหลังและอีก 3 ประตูในเกมกับฟอเรสต์เมื่อคืนที่ผ่านมาก็มาจากแดนกลางทั้งหมดก็คือคริสเตียนเอริกเซนคาเซมิโร่และก็บรูโน่ฟาร์นันเดสส่วนบรรดาตัวรุกของเรานะครับยังไม่สามารถส่องประตูได้เลยดังนั้นมันก็ชัดเจนอย่างมากนะครับว่าตอนนี้เราต้องการตัวจบสกอร์อย่างมากในแผงตัวจริงและก็ได้แต่หวังว่าในเกมแมตช์หน้ากับอาร์เซนอลราสมุสฮอยลุนจะฟิตพอลงสนามให้กับเรานะครับ เรามาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะกองทัพปีศาจแดงกันนะครับเริ่มกันที่คนแรกอังเดรโอนาน่าได้ 6 คะแนนต้องบอกว่าจังหวะการเสียประตูแรกให้กับฟอเรสต์นะดูง่ายไปหน่อยครับสำหรับโอนาน่าแต่ก็มีจังหวะเซฟสวยๆเช่นกันนะครับช่วยทีมกับลูกยิงของโบลี่กองหลังของฟอเรสต์ในช่วงครึ่งหลังแต่นอกเหนือจากนั้นก็ไม่ค่อยได้มีจังหวะได้เซฟอะไรมากมายครับอารอนวันบิซาก้า 7 คะแนนถือว่าเกมนี้วันบิซาก้าโชว์ผลงานได้ค่อนข้างดีเกมหนึ่งเลยนะครับมีจังหวะสไลด์สวยๆช่วยทีมไว้หลายครั้งแล้วก็เก็บกดเกมรับทางกลับขวาได้ค่อนข้างดีครับแต่เจ้าตัวก็มีส่วนกับประตูแรกที่เราเสียเช่นกันนะครับการขึ้นไปชิงโหม่งกับไตโวอาโวนิยี่กองหน้าของฟอเรสต์แล้วพลาดจะโดนสวนกลับและก็เสียประตูตั้งแต่ต้นเกมเลยครับดิโอโกดาโล 5 คะแนนตามจริงแล้วผมอยากให้เอริค เทนฮากลองดันเจ้าหนูอาบาโร เฟร์นันเดสเล่นตัวจริงเกมนี้เลยนะครับแต่เมื่อบอสเลือกดิโอโกดาโลก็ตามนั้นครับและเกมนี้ต้องบอกว่าโดนเจาะกลับซ้ายตลอดทั้งเกมส่วนเกมลูกวันนี้ก็ไม่ได้ช่วยทีมอะไรมากมายนะครับถือว่าผลงานส่วนตัวของดาโลเกมนี้สอบไม่ผ่านครับ ราฟาเอล วาราน 6 คะแนน หลังจากที่เราเสีย 2 ประตูไปแล้วก็ถือว่าวารานเล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับรับมือกับไตโวอโวนิยี่ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ในเกมนี้วารานก็อยู่ในสนามได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น และครึ่งหลังก็เป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟที่ลงมาแทนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อนะครับว่าวารานมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าทำไมถึงถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามตั้งแต่ช่วงพักครึ่งเลยครับลิซันโดร มาร์ติเนส 6 คะแนน สำหรับฟอร์มของมาร์ติเนสอาจจะยังไม่เด่นนะครับในช่วงแรกของซีซั่นนี้ และในเกมกับฟอเรสต์แมตช์นี้ก็ดูเหมือนว่าจะรับมือกับความแข็งแกร่งของอโวนิยี่ได้ลำบากอยู่บ้าง แต่โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าโอเคนะครับทั้งการครองบอลและก็การเปิดเกมจากแดนหลังของมาร์ติเนส คาเซมิโร่ 7 คะแนน ต้องบอกว่าเกมนี้คาเซมิโร่ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะครับสำหรับการคุมแดนกลาง และก็เล่นได้ดีกว่า 2 เกมแรกที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัด มีจังหวะเข้าสกัดสวยๆเห็นอยู่บ้างนะครับ แถมวันนี้ก็ยังเป็นคนยิงประตูตีเสมอให้กับทีม จนทำให้ทีมกลับมาคว้าชัยได้สำเร็จด้วยครับ คริสเตียน เอริกเซน 6 คะแนน วันนี้ได้ลงสนามมาแทนเมสันเมาท์ที่มีการบาดเจ็บนะครับ ก็ถือว่าเอริกเซนน่ะทำได้ค่อนข้างดีเลยล่ะ แม้ว่าบทบาทกับเกมจะไม่ได้มากนัก แต่ก็เป็นคนยิงประตูตีไข่แตกให้กับทีมไล่มาในช่วงครึ่งแรกด้วยครับบรูโน่ แฟร์นันเดส 8 คะแนน ต้องบอกว่าเกมนี้บรูโน่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของทีมเลยนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วง 2 เกมแรกจะโดนวิจารณ์อย่างหนักก็ตาม แต่เกมนี้ต้องบอกว่าคอยสร้างสรรค์เกมอยู่ตลอด มีโอกาสยิงไกลหลายครั้ง และที่สำคัญนะครับเป็นคนยิงจุดโทษตัดสินชัยชนะให้กับทีมในเกมนี้ด้วย มาคัส แรดฟอร์ด 6 คะแนน วันนี้สำหรับแรดฟอร์ดมี1แอสซิสต์นะครับ และก็ใช้ความเร็วในการเล่นงานกองหลังของฟอเรสต์ได้อยู่บ้าง แต่ในช่วงทดเจ็บนิสัยเดิมมาอีกแล้วครับ ฝืนยิงเองไปถึง 2 ช็อต ทั้งที่เพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า และทีมควรจะได้ประตูฝั่งฟอเรสต์ไปด้วยครับ อันโตนี่ 6.5 คะแนน สำหรับอันโตนี่ในช่วงครึ่งแรกอาจจะเล่นไม่ค่อยดีนะครับ แต่กับในช่วงครึ่งหลังถือว่าสำคัญต่อทีมมาก มีส่วนสำคัญในการโจมตีคู่แข่งทางกราบขวา และก็เกือบยิงประตูได้ด้วยนะครับ จากการปั่นไปที่เสา 2 แต่เป็นแมตต์เทอร์เนอร์ครับที่โชว์ super save ได้อย่างเหลือเชื่อจริงๆ อองโตนี่มาซิยาน 4 คะแนน เกมนี้มีโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับ แต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ มากันที่ตัวสำรองนะครับ วิกตอร์ ลินเดเลิฟ 6 คะแนน เจดอน ซันโช 5 คะแนน และสกอตต์ แม็กโทมิเนได้ 5 คะแนนครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม